Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
ฉันก็คือรองผอ.ของโรงเรียนแห่งนี้ คุณครูนิ่มนวลที่เด็กๆเคารพ และก็ต้องปฏิบัติตามกฎที่ฉันคอยดูแลควบคุม ก่อนที่ท่านผู้อำนวยการจะกลับมาจากการอบรมจากต่างจังหวัด ฉันจะต้องดูแลโรงเรียนให้สงบเรียบร้อย และทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ฉันหวังว่านักเรียนทุกคนจะไม่มีใครกล้าเกเรหรือขัดคำสั่งฉัน เหมือนอย่างเด็กเกเรในอดีต ที่เคยเป็นตำนานของโรงเรียนนี้ และไม่มีใครอยากจะนึกถึงเธออีก แม้แต่ชื่อชื่อนั้นก็ตาม ในวันนี้โรงเรียนของเรามีการประชุมครูในตอนเย็น หลังจากปล่อยนักเรียนกลับบ้านแล้ว ครูทุกคนก็จะเข้าไปที่ห้องประชุม ซึ่งในวันนี้ฉันต้องทำหน้าที่แทนท่านผู้อำนวยการที่ยังไม่ได้กลับมาจากต่างจังหวัดสักที ในฐานะรองผู้อำนวยการของฉัน นิ่มนวลฉันก็จะคอยควบคุมดูแลการประชุมให้เป็นไปอย่างราบรื่น ขณะที่ฉันกำลังเก็บแผนการสอนของผู้บรรดาอาจารย์ แล้วก็กำลังเตรียมเอกสารการประชุมอยู่ในห้องพักส่วนตัวอยู่นั้น อาจารย์อนุทิน คุณครูสอนวิทยาศาสตร์ ที่เขาได้เข้ามาปรึกษาโครงงานวิทยาศาสตร์กับฉันบ่อยๆในพักหลังมานี้ เขาก็ได้เคาะประตูและเดินเข้ามาในห้องของฉัน เพื่อที่จะอาสาช่วยยกข้าวของไปยังห้องประชุม ฉันก็รู้สึกดีที่เขามีน้ำใจอยู่หรอกนะ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าเขามีเหตุผลอะไรแอบแฝงหรือเปล่า ครูอนุทินคงจะอยากได้เลื่อนขั้นจากผอ.ละสิ จะได้เลื่อนขั้นเงินเดือนในเดือนหน้าใช่ไหมถึงทำมาเป็นประจบประแจงฉัน หรือบางทีเขาอาจจะอยากมาเป็นมิตรกับฉันเฉยๆ หรือว่าเขาอาจจะมีเจตนาอย่างอื่นมากกว่านั้นฉันก็ไม่รู้หรอกนะ แต่ฉันก็ไม่ได้ปฏิเสธถ้าเขาอยากจะมีน้ำใจช่วย ยังออกนอกหน้าซะขนาดนี้ ขอบคุณนะคะคุณอนุทิน ที่มาช่วยฉันยกเอกสาร ถ้าฉันถือคนเดียวคงจะต้องขนสองรอบนะคะ หรือไม่ก็ต้องให้นักเรียนขึ้นมาช่วยฉันขน ขอบคุณนะคะ คุณอุตส่าห์มาตั้งไกลตั้งตึกวิทย์ที่อยู่ตั้งไกลคนละตึกกันน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ท่านรอง เพราะว่าผมมาเต็มใจที่จะมาช่วยอยู่แล้ว นึกอยู่แล้วนะครับว่าท่านนิ่มนวลเนี่ยต้องแบกของหนักแล้วก็ต้องมีเอกสารเยอะแน่เลย ไหนจะเอกสารโครงงานและกิจกรรมที่ต้องจัดอีกกลางเทอม ผมอนุทินก็เลยอยากมาช่วยคุณนิ่มนวลยังไงครับ คุณครูนิ่มนวลเดี๋ยวเราไปที่ห้องประชุมกันเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้คุณครูทุกคนเนี่ยก็คงกำลังจะทยอยไปที่ห้องประชุมแล้วล่ะครับ ว่าแต่ว่าวันนี้คุณครูนิ่มนวลเหนื่อยหรือเปล่าครับ คุณควรจะพักผ่อนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าขยันทำงานมากไปเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ ผมมันก็เป็นห่วงเป็นใยอาจารย์ทุกคนในโรงเรียนนั่นแหละครับ เพราะว่าผมมาสอนวิทยาศาสตร์ก็เลยมีความรู้เรื่องกายวิภาคแล้วก็สุขภาพร่างกายแล้วก็เรื่องเคมีเป็นอย่างดีเลยนะครับคุณครูนิ่มนวล ถ้าเกิดว่าคุณครูนิ่มนวลมีปัญหาความเครียดหรือปัญหาสุขภาพอะไรยังไงคุณครูนิ่มนวลก็มาปรึกษาผมอนุทินได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะคุณครูวิทยาศาสตร์ ที่มีน้ำใจอะค่ะแต่ฉันว่างานวิทยาศาสตร์เนี่ยมันก็ยากแล้วก็เยอะอยู่แล้วนะคะคุณควรจะเอาเวลาเนี่ยนะคะไปเอ่อสอนนักเรียนดีกว่านะคะเพราะว่า ในโครงงานที่คุณกำลังจะจัดนะคะนักเรียนเขาก็เห็นตั้งหน้าตั้งตาทำกันอย่างวุ่นวายเลยทีเดียวถ้าเกิดคุณครูดูแลไม่ทั่วถึงอะเดี๋ยวนักเรียนจะทำงานออกมาได้ไม่เต็มที่นะคะควรจะไปบอกเรื่องนี้ให้นักเรียนน่ะพักผ่อนเยอะๆด้วยเพราะเดี๋ยววันงานแสดงเนี่ยทุกคนจะไม่มีเรี่ยวมีแรงกันเอา ส่วนฉันน่ะก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะงั้นเราก็ไปที่ห้องประชุมกันเลยนะคะ ฉันเดินตามคุณอนุทินเข้ามาที่ห้องประชุม ตอนนี้บรรดาคุณครูทั้งโรงเรียนก็มารวมกันที่ห้องประชุมนี้แล้วล่ะ และฉันก็จะทำหน้าที่แทนท่านผู้อำนวยการในการส่งเอกสารให้ทุกคน แล้วก็ดำเนินการประชุมนี้ไปอย่างเรียบร้อย ซึ่งตอนที่เราประชุมกันเนี่ย นักเรียนทุกคนก็ได้กลับบ้านไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงเย็น ซึ่งการประชุมจะดำเนินไปจบประมาณไม่เกินสองทุ่มของวัน และวันพรุ่งนี้ฉันก็เป็นเวรที่จะต้องอยู่เวรดึกซะด้วย คิดว่าฉันคงต้องอยู่เย็นถึงสองวันเลย เพราะพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ ฉันว่าจะนอนเวรวันเสาร์อาทิตย์ไปเลยล่ะ หลังจากประชุมกัน แล้วก็ถึงเวลาที่พักให้ทุกคนไปเข้าห้องน้ำกันได้ ในช่วงที่กำลังจะเตรียมเอกสารการประชุมรอบต่อไป ซึ่งก็มีอาจารย์เข้ามาช่วยฉันกันเยอะทีเดียว ฉันกำลังจะลุกไปเข้าห้องน้ำอยู่พอดีแต่ตอนนั้นนายอนุทินคุณครูวิทยาศาสตร์ เขาก็เดินมาดักหน้าฉันเอาไว้ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณอนุทิน
เออคือผมเพิ่งทราบว่า พรุ่งนี้ คุณนิ่มนวลจะอยู่เวรกะเย็นเหรอครับ ผมคิดว่าคุณนิ่มนวลเป็นคุณครูผู้หญิงถ้าเกิดว่าต้องอยู่เวรวันศุกร์แล้วก็ติดชนวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ คุณจะแลกเวรกับผมก็ได้นะครับให้ผมมาอยู่แทนเพราะว่ายังไงผมมาเป็นคุณครูผู้ชาย ของโรงเรียนนี้แล้วก็ จะสะดวกมากกว่าถ้าเกิดให้ผมมานอนเวรแทนนะครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของคุณนี่คะที่ต้องมาแลกเวรกับฉันนะคะ และอีกอย่างฉันก็ไม่ได้มีธุระอะไรเป็นพิเศษด้วยอะค่ะ ให้ฉันนอนเวรก็ได้นะคะที่โรงเรียนนะไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณอนุทิน ขอบคุณมากนะคะ หรือว่าคุณอนุทินอยากจะแลกเวรกับฉันเพราะว่า วันอื่นที่เป็นเวรคุณคุณไม่ว่างหรอคะ ให้ฉันมาอยู่แทนวันนั้นก็ได้นะคะ
อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคุณนิ่มนวล ผมก็แค่ถามเผื่อเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าคุณครูที่โรงเรียนที่เป็นผู้หญิงน่ะบางคนก็ชอบมาแลกเวรกับผมเพราะว่าเขาไม่สะดวกที่จะค้างที่โรงเรียน ผมเป็นผู้ชายแล้วอีกอย่างหนึ่งบ้านผมก็อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนด้วยนะครับ คิดว่า ถ้าเกิดจะให้ผมนอนเวรแทนก็ไม่มีปัญหาอะไร ส่วนเวรของผมคุณก็ไม่ต้องมานอนแทนหรอกนะครับผมเห็นว่าท่านรองผู้อำนวยการน่ะเป็นผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว แล้วก็บ้านก็อยู่ไกลด้วย ถ้าต้องมานอนโรงเรียนเย็นๆเนี่ยมันก็ลำบากคุณสินะครับ
แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ไม่ได้มีฉันอยู่เวรคนเดียวไม่ใช่หรอคะฉันยังไม่ได้เช็คเลยค่ะว่าพรุ่งนี้เป็นเวรของอาจารย์คนไหนอะค่ะ ฉันว่าฉันอยู่เวรเองได้นะคะ ฉันบอกกับครูอนุทินแบบนั้นแม้ว่าเขาจะตื้อขออยู่เวรแทนฉันแต่ว่าฉันก็บอกว่าไม่เป็นไรเขาคงอยากจะแสดงน้ำใจกับฉันนะสินะให้เห็นว่าเขาเป็นคนดีอ่ะฉันก็รู้อยู่หรอกว่าเขาก็เป็นคนโอเค แต่ไม่เห็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้หรอกนะ ฉันก็กำลังคุยกับครูอนุทินอยู่และตอนนั้นฉันก็หันไปเห็นว่า อาจารย์พละคุณครูมัทุศรเดินมาทางนี้พอดี
ท่านรองนิ่มนวลคะฉันมาส่งเอกสารเพิ่มเติมค่ะ เออ พวกคุณคุยกันเรื่องแลกเวรเหรอคะ พรุ่งนี้ท่านรองเป็นเวรที่โรงเรียนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะครูมัทุศรคือว่าพรุ่งนี้ฉันอยู่เวรนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะครูอนุทินเขาแค่จะมาขอแลกเวรหรือว่าจะมาขออยู่เวรแทนฉันนะคะเพราะว่าเขาเห็นว่าเขาเป็นผู้ชายแล้วจะสะดวกมากกว่าที่จะนอนค้างที่โรงเรียนฉันก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่สนใจหรอกนะคะว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ว่าทุกคนมีหน้าที่เหมือนกันฉันไม่อาจเอาเปรียบคุณครูผู้ชายในโรงเรียนได้หรอกนะคะยังไงก็ขอบคุณคุณอนุทินมากนะคะที่มีน้ำใจขนาดนี้ เดี๋ยวการประชุมจะต้องเริ่มต่อไปแล้วล่ะค่ะ ฉันกำลังยืนคุยอยู่กับครูอนุทินเขาก็ชวนจะคุยเรื่องอื่นนั่นแหละเกี่ยวกับโครงงานวิทยาศาสตร์ แต่ว่าตอนนั้นที่ฉันหันไปฉันก็เห็นว่าครูมัทุศรกำลังจ้องพวกเราสองคนอยู่ ทำไมเธอต้องทำหน้าตาแบบนี้กับฉันอีกแล้ว เธอมองฉันผ่านแว่นตาของเธอ และเธอดูเหมือนจะว่าสนใจครูอนุทินด้วยนี่อย่าบอกนะว่า เธอน่ะ คิดว่าฉันจะอ่อยครูอนุทินสินะ ไม่ใช่อย่างนั้นเลยฉันก็คุยกับครูผู้ชายทั้งโรงเรียนสนิทสนมเหมือนกันหมดทั้งนั้นแหละเพราะว่าฉันต้องใส่ใจคุณครูทุกคนในโรงเรียน มัทุศรน่ะหรือว่าเธอสนใจในตัวครูอนุทินก็เลยมองฉันไม่ค่อยดีแบบนี้ด้วยสายตาแบบนั้น ถ้าเธอชอบผู้ชายคนนี้ฉันก็จะไม่ขัดขวางอะไรหรอกนะ แต่ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยก็รู้กันอยู่ว่าถ้าเกิดว่าใครจะเป็นกิ๊กเป็นแฟนกันในโรงเรียน ก็ต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันมีกฎที่ต้องห้ามให้นักเรียนรู้เป็นอันขาด เพราะว่ามันจะเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีในฐานะครูบาอาจารย์ ตอนนี้คุณอนุทินเขาก็ยังโสดและเขาก็เป็นหนุ่มฮอตที่ครูผู้หญิงทั้งโรงเรียนก็หมายปอง การที่เขาเข้ามาคุยกับฉันน่ะก็เป็นธรรมดาที่มีครูผู้หญิงหมั่นไส้ฉันเป็นธรรมดานั่นแหละ แต่ว่าทุกคนก็คงรู้ว่าบางทีที่ครูอนุทินเข้ามาประจบฉัน เขาอาจจะอยากเลียแข้งเลียขาฉันเพราะว่าอยากจะได้ให้ฉันน่ะไปบอกท่านผู้อำนวยการว่าเขาอยากจะขึ้นเงินเดือน ในเดือนหน้าก็เป็นได้นะ ฉันรู้หรอกนะว่าใครมีแผนอะไรนะ ฉันไม่ใช่โง่พอที่จะมองไม่ออกหรอกว่าอนุทินคิดอะไรแต่ฉันก็ไม่สนใจ ฉันจะทำงานของฉันต่อไปแล้วนะ ส่วนยายมัทุสรที่มาแอบจ้องฉันกับอนุทินแบบนั้นน่ะก็ไม่รู้ว่าเธอมีเจตนาอะไรกันแน่ที่แอบแฝงอยู่ลับๆภายในใจ ถ้าเธอคิดอะไรอยู่ที่จะเป็นศัตรูกับฉันแล้วก็ขอแค่เธอน่ะแสดงความประสงค์ออกมาเท่านั้นก็พอ ฉันพร้อมจะตั้งรับแล้วก็ไม่กลัวเธออยู่แล้ว ฉันก็หมั่นไส้จริงๆเลยที่วันนี้ยายครูมัทุสรยังแต่งตัวแบบนี้มาเข้าประชุมโดยใส่เสื้อเอวลอยแล้วก็โชว์หน้าท้องแบบนั้น ฉันเห็นอาจารย์ผู้ชายในโรงเรียนน่ะมองเธอกันตาเป็นมัน เห็นแล้วมันก็น่าหมั่นไส้จริงๆ เธอยังคงท้าทายฉันด้วยการทำละเมิดกฎอยู่ แต่ว่าฉันก็ยุ่งกับงานและการประชุมมากเกินกว่าจะตำหนิเธอต่อหน้าที่ประชุมให้คนอื่น เขาเห็นแล้วก็อายแทนนั่นนะ ในวันศุกร์นี้ก็มีการประชุมเกิดขึ้นอีกเช่นเคย แต่ว่าตอนนี้เป็นการประชุมที่ในช่วงคาบบ่ายเฉพาะอาจารย์ที่ว่างเข้ามาพบฉันเท่านั้น ก็เลยมีอาจารย์ไม่กี่หมวดที่ส่งตัวแทนมา ส่วนอาจารย์คนอื่นที่ติดคาบสอนก็มาเข้าประชุมไม่ได้ แต่ว่าวันนี้โรงเรียนของเราน่ะมีเลิกครึ่งวัน ทุกคนก็คงจะหายเครียดกันไปบ้างนะ เพราะว่าเราจะปล่อยเด็กๆกลับก่อน และส่วนใหญ่คาบสอนช่วงบ่ายตอนนี้ก็คือน้อยลงมาก จะมีแต่อาจารย์ที่สอนพิเศษเด็กเสริมเท่านั้นแหละ ที่ไม่ยอม cancel class มาเข้าประชุม ซึ่งฉันก็จะหมายหัวอาจารย์พวกนั้นเอาไว้ ตอนที่ฉันกำลังเตรียมเอกสารแล้วก็รวบรวมแผนการสอนของทุกคนมาเช็คดู ในเอกสารที่ทุกคนเพิ่งส่งมาใหม่มันก็มีแผนการสอนมากมาย และเอกสารมันก็ยุ่งยากมากบนโต๊ะ ตอนนั้นยายมัทุสรก็เดินเข้ามาหาฉัน และเธอก็เหมือนจะถามหาถึงเอกสารของเธอที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติม อะไรกัน นี่เธอยังแก้ไขไม่เสร็จเหรอเนี่ย ฉันกำลังโมโหอยู่พอดีเพราะว่ามีเอกสารจุกจิกมากมายที่ฉันต้องรับผิดชอบ และอาจารย์ทั้งโรงเรียนบางคนก็ยังส่งให้ฉันมาไม่ครบ ฉันต้องจัดการเอกสารอีกมากมายเลยนะวันนี้ แต่ว่าในตอนนั้นเองก็มีรูปภาพใบหนึ่งหล่นออกมาจากกองเอกสาร นี่เขาจะเป็นรูปภาพที่ฉันเผลอเอามาโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเพราะว่ามันปนอยู่กับเอกสารในลิ้นชักโต๊ะที่ห้องของฉันสินะ ตายแล้ว นี่มันรูปฉันกับยายพุทธสอนสมัยที่เคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนนี้นี่ ฉันกลัวมากว่าใครจะเห็นเข้า ฉันก็เลยรีบแอบรูปนั้นเอาไว้ข้างใต้เลย แต่ว่าตอนนั้นมัทุสรก็เดินเข้ามาข้างหลังฉันและเธอก็ก้มตัวลงอยู่ด้านหลังเก้าอี้ของฉันในห้องประชุม ดูเหมือนเธอจะเห็นนะว่าภาพนั้นคือภาพอะไรน่ะ แต่ฉันก็รีบปิดมันลงไม่ให้ใครเห็น และไม่ให้เธอดูต่อ มัทุสรก้มลงมาข้างๆฉัน เธอทำเป็นว่าเธอจะปรึกษางานกับฉันและเธอก็กระซิบเบาๆ ฉันเห็นนะคะว่าเมื่อกี้รูปของใคร รูปของศิษย์เก่าโรงเรียนนี้ นั่นมันรูปของฉันไม่ใช่เหรอคะ ทำไมถึงมีรูปของฉันอยู่ในแฟ้มเอกสารของคุณและปะปนอยู่ในนั้นได้ล่ะ คุณนิ่มนวล คุณคิดจะทำอะไรนะคะ เธอพูดเรื่องอะไรไม่มีอะไรสักหน่อย นี่อยู่ในการประชุมนะมัทุสรกลับไปนั่งที่ได้แล้ว ก็ฉันเห็นนี่คะเมื่อกี้รูปอะไรคุณไปเอารูปนั้นมาจากไหนนะคะ ฉัน ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ครูอนุทินเขาเจอรูปนี้ตกอยู่ตรงระเบียงอ่ะเขาก็เลยเก็บมาให้ฉัน จะไปรู้ได้ยังไงว่ารูปนี้มันมาได้ยังไงล่ะ ฉันไม่ได้เป็นคนเก็บมันเอาไว้ แต่ว่าฉันแค่ไม่รู้จะเอามันไปไหนเท่านั้นเองน่ะ และฉันก็กำลังจะทิ้งมันอยู่แล้วด้วย คุณไม่ต้องห่วงหรอกฉันจะกำจัดรูปภาพนี้แน่นอน จะไม่มีใครทั้งโรงเรียนได้รู้เรื่องความสัมพันธ์ของคุณกับฉันหรอกนะคะ ฉันพูดกับเธอและพยายามลดเสียงให้ต่ำที่สุด เพราะกลัวว่าคุณครูที่เดินมาแถวนี้จะเห็นเข้า ระหว่างที่ทุกคนกำลังไปเข้าห้องน้ำแล้วก็จะเตรียมตัวในการประชุมต่อไป ฉันรีบเก็บเอกสารในทันที แต่ว่าตอนนั้นเอกสารมันก็เผลอหล่นลง และทันใดนั้นเอง บรรดาเอกสารแฟ้มการสอนของอาจารย์ตั้งหลายคนน่ะ ก็กองอยู่ที่พื้น ขณะที่ฉันก้มลงเก็บแล้วมัทุสรก็เข้ามาช่วยฉัน อย่างทำเป็นมีน้ำใจ ตอนนั้นเองฉันก็เห็นรูปภาพหนึ่งตกอยู่ที่พื้นด้วย มันไหลออกมาจากกองเอกสารนั้น ฉันหยิบมันขึ้นมาวางเอาไว้บนโต๊ะ แล้วก็มองมันอย่างตกใจมาก นี่มันอะไรอ่ะ ทำไมถึงมีรูปภาพนี้หล่นออกมาจากกองแผนการสอนของพวกคุณครูล่ะ ฉันอึ้งไปเลย จะบ้าตาย นี่มันภาพฉันสมัยสาวๆนี่ สมัยที่เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ และภาพเนี้ย ก็ถ่ายที่บ้านของใครคนหนึ่ง ทำให้ความทรงจำของฉันมันนึกย้อนกลับไป พอเห็นภาพนี้ฉันก็จำได้ทันที ภาพนี้เป็นภาพที่ตั้งกล้องถ่าย มีแค่เพียงสองคนเท่านั้นที่รู้ก็คือฉันกับมัทุสร นี่เป็นภาพสมัยที่ฉันอยู่กับมัทุสรที่บ้านของเธอ บ้านของมัทุสรเนี่ยเขาอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี้เองแหละ สมัยเรียนตอนนั้นเราอยู่ม หก และฉันน่ะไปค้างที่บ้านของมัทุสร และเราสองคนก็เลยถ่ายภาพนี้เอาไว้ เป็นการตั้งกล้อง แต่ว่าจากในภาพก็คงเห็นแล้วว่าความสัมพันธ์ในอดีตของฉันกับมัทุสรเป็นยังไง ตายจริง นี่ต้องใส่แค่กางเกงในตัวเดียวเองเหรอเนี่ย ฉันกลัวมากว่าใครจะเห็น ซึ่งตอนนั้นพวกอาจารย์ก็เดินมาทางนี้และมัทุสรก็มองภาพนั้นอยู่เหมือนกัน ฉันพยายามจะเก็บข้าวของให้เร็วที่สุด และแอบภาพนั้นเอาไว้ในกองเอกสาร แต่ว่าก็ไม่ทันซะแล้วเพราะมัทุสรเห็นด้วย และฉันก็สับสนไปหมดว่าภาพนี้มันมาได้ยังไง ทำไมถึงมีรูปถ่ายใบนี้ ปะปนอยู่ในกองเอกสารของพวกครูอ่ะ นี่หรือว่าจะเป็นฝีมือของมัทุสร เพราะว่านอกจากฉันแล้วก็ไม่มีใครที่รู้นี่นาว่าเราเคยถ่ายภาพนี้ด้วยกันน่ะ
นี่มันอะไรกันคะ คุณนิ่มนวล ภาพนั้นมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง มันหมายความว่ายังไงกันคะ บอกฉันสิคะ คุณนิ่มนวล
มัทุสรกระซิบกับฉันข้างหูฉันเธอก้มลงมาใกล้ เพราะว่าเธอกลัวว่าใครจะได้ยิน ฉันเองก็กลัวมากและใจเต้นแรงมากเพราะกลัวว่าคุณครูคนอื่นจะรู้ว่าภาพนี้คือภาพอะไร ฉันแอบมันไว้บนตัก ใต้โต๊ะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำนะ คุณนั่นแหละ คุณทำเรื่องแบบนี้ทำไม คุณต้องการอะไรเหรอ นี่คุณคิดจะแบล็กเมลฉันหรือยังไง คุณมัทุสร รูปนี้มีแต่เราสองคนที่รู้นะว่าเราเคยถ่ายด้วยกันมาก่อนสมัยเด็ก แล้วทำไมมันถึงมาปรากฏอยู่ที่นี่ล่ะ คุณใช่ไหมคะ คุณแอบเอาภาพนี้ใส่ในกองเอกสาร เพื่อที่จะให้อาจารย์ทุกคนเห็น คุณจะแฉฉันต่อหน้าที่ประชุมหรือยังไง
ฉันไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้นนะคะ คุณนิ่มนวล ฉันจะทำให้ตัวเองเป็นข่าวไปทำไม ฉันไม่ได้อยากให้ทุกคนน่ะเขารู้กันทั่วเรื่องความสัมพันธ์ของเราในอดีตหรอกนะคะ ถึงขั้นต้องทำแบบนี้ ฉันไม่ได้เป็นคนทำอย่ามาโทษฉัน คุณนั่นแหละ คิดจะเล่นเกมอะไรอ่ะ ถึงเอาภาพถ่ายนี้มาไว้ในกองเอกสาร หรือว่าคุณเก็บภาพถ่ายนี้ไว้ ใต้โต๊ะของคุณแล้วคุณก็บังเอิญหยิบติดมา มันเป็นแบบนั้นใช่ไหม และภาพอีกภาพหนึ่งคุณก็อ้างว่าอนุทินเป็นคนเจออย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่นะคะ ภาพนั้นนะอนุทินเป็นคนเจอจริงๆนะ ภาพนี้ฉันก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมาได้ยังไงอ่ะ ฉันไม่รู้จริงๆอ่ะ ฉันจะถามคุณมากกว่าแล้วว่าคุณทำแบบนี้คุณคิดจะกลั่นแกล้งฉันได้ยังไง มัทุสรนี่คุณพยายามจะรื้อฟื้นอดีตเหรอคะ หรือว่าคุณต้องการจะแฉฉันต่อหน้าอาจารย์ทุกคนให้เห็นว่าอดีตฉันเคยทำผิดกฎอะไรในโรงเรียนนี้ คุณก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องต้องห้ามในโรงเรียน แต่ฉันก็เป็นศิษย์เก่าด้วยกันเหมือนกับคุณที่เป็นเด็กเกเรฉันยังจำได้นะว่าคุณน่ะเคยเป็นใคร สอนแดงทุบประตูฉายานั้นฉันรู้ดีแต่ว่าฉันไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันแดงออกมา ถ้าใครรู้ว่าเราสองคนน่ะเคยมีความสัมพันธ์กันยังไงและแอบทำอะไรกันบ้างในอดีต ฉันจะเสียชื่อเสียงขนาดไหน นี่คุณกล้ามากที่ทำแบบนี้
ฉันก็บอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้ทำอ่ะ รูปนี้ฉันไม่ได้ทำจริงๆ ถ้าคุณพูดความจริงว่าคุณไม่ได้ทำแล้วก็ต้องเป็นฝีมือคนอื่นแล้วนั่นแหละ แต่ฉันน่ะยืนยันได้ว่าไม่ได้ทำจริงๆ คุณต่างหากล่ะ ที่แอบเอารูปไว้ในเอกสารหรือเปล่า คิดจะปั่นหัวฉันนะนิ่มนวล คุณต่างหากใช่ไหมที่คิดจะรื้อฟื้นเรื่องเก่าขึ้นมา
ฉันก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่ฉันน่ะ ฉันบอกว่าไม่ใช่ฉันเธอไม่เข้าใจเหรอ กลับไปนั่งที่ได้แล้ว เราค่อยคุยกันคราวหลังแล้วกัน ยังไงฉันไม่ได้เป็นคนทำ ถ้าไม่ใช่ฉันก็ต้องเป็นคุณแล้วแหละ ไม่งั้นใครจะรู้เรื่องนี้ของเราได้ยังไง แล้วภาพนี้ไปได้ยังไงกัน ฉันตกใจและฉันก็กลัวจริงๆว่าใครจะรู้ ถ้าไม่ใช่ยามาตุสอนและใครจะทำล่ะ คนที่มีภาพนี้ได้มันก็ต้องเป็นเธอกับฉันสองคนเท่านั้นไม่ใช่เหรอ ฉันกลัวมากว่าอาจารย์คนอื่นจะเห็น ฉันรีบแอบซ่อนภาพนั้นไว้แทบจะขยำมันทิ้งเลย แต่ว่าการประชุมก็ต้องดำเนินต่อไปนะนะ ตอนนี้ฉันเริ่มหวาดระแวงแล้วก็สงสัยไปหมด หรือว่าจะมีอาจารย์สักคนในโรงเรียนกำลังทำอะไรอยู่ เพื่อจะหักหน้าฉันกับมัทุสร ฉันคิดทบทวนดูแล้วบางที ถ้าเกิดว่ามัทุสรเอารูปภาพนี้มาจริงๆ เธอก็คงจะไม่เอามาไว้ในกองเอกสาร เพราะว่าถ้าเกิดอาจารย์คนอื่นเจอเข้า ทุกคนก็จะรู้ความลับของเราสองคน มันก็คงจะเป็นผลร้ายกับตัวฉันแล้วก็ตัวเธอด้วยในฐานะที่เป็นอาจารย์พละ ที่เพิ่งเข้ามาสอนได้ใหม่ๆ ถ้าเกิดเรื่องรู้ถึงผอ.ขึ้นมามันจะแย่น่ะ แต่ถ้าไม่ใช่มัทุสรเป็นคนทำ แล้วใครล่ะ ที่เป็นคนเอาภาพสองภาพนี้มา หรือว่าจะเป็นผู้ชายคุณครูผู้ชายพวกนี้ ครูอนุทิน หรือเป็นอาจารย์ที่ห้องคอม คุณครูประวิตร ฉันรู้ว่าภาพพวกนี้ ถ้าเกิดว่ามันโหลดเข้าไปในคอมแล้วแล้วก็มันสามารถจะอัดม้วนฟิล์มออกมา แล้วก็อัดเป็นภาพฟิล์มได้ ฉันก็เลยสงสัย เพราะว่าครูอนุทินเป็นคนเจอภาพใบแรก ที่เขาอ้างว่าตกอยู่ตรงระเบียง และฉันก็สงสัยอีกบุคคลหนึ่งก็คืออาจารย์สอนคอมพิวเตอร์ เพราะว่าถ้าเขาสามารถจะดึงไฟล์ที่เป็นดิจิตอลในโรงเรียนได้ทั้งหมด จากคอมพิวเตอร์ที่เขาสามารถจะแฮ็กคอมเครื่องใดก็ได้ ถ้าเขาทำได้แล้วก็นะ เขาอาจจะเอาภาพนั้นมา แล้วคิดจะเปิดโปงฉันกับมัทุสรที่เคยมีอดีตด้วยกัน แต่ฉันอาจจะคิดมากไป อาจจะไม่ใช่พวกเขาก็ได้ บางทีอาจจะเป็นมัทุสรก็ได้ที่ทำเรื่องนี้ เพราะว่าเธอคงคิดจะกลั่นแกล้งฉันสินะ ให้ฉันต้องอับอายถึงอดีตของตัวเอง ในเย็นวันศุกร์นั้น หลังจากที่ฉันเดินออกมาซื้อของเพราะว่าวันนี้ฉันต้องอยู่เวร มัทุสรก็ยังไม่กลับบ้านสักที ฉันเห็นเธออยู่ที่สนามกีฬาด้วย เธอสอนเด็กๆจนเด็กๆกลับกันแทบหมดแล้ว ฉันเดินออกมาเห็นเธออยู่ ฉันทำเป็นไม่กล้าทักทายเธอ ตอนนี้ฉันว่าฉันต้องระมัดระวังตัวเองแล้วนะ เพราะว่าถ้าอาจารย์คนอื่นเห็นว่าฉันน่ะใกล้ชิดกับมัทุสรมากไป เขาอาจจะสงสัยเรื่องความสัมพันธ์ของฉันกับเธอในอดีตก็ได้ ฉันทำเป็นเดินเลยมัทุสรไป ฉันข้ามถนนไปซื้อข้าวของมาเก็บเอาไว้ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องอยู่เวรยาวไปยังวันเสาร์อาทิตย์เลย และตอนที่ฉันเดินกลับมา ก็เป็นเวลาเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว นี่มัทุศรยังไม่กลับบ้านอีกเหรอเนี่ย ไม่มีนักเรียนหรือว่าคุณครูอยู่แถวนี้ ฉันก็เลยเดินไปหาเธอ ตรงแถวใกล้ๆโต๊ะยาม นี่คุณยังไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ คุณครูมัทุศร สอนนักเรียนจนเย็นขนาดนี้เด็กๆกลับบ้านกันหมดแล้วไม่มีใครซ้อมกีฬาอยู่แล้ว คุณเองก็กลับบ้านได้แล้วล่ะค่ะ
คุณมาบอกให้ฉันกลับบ้านแล้วทำไมวันนี้คุณถึงอยู่เย็นขนาดนี้ล่ะคะ มีงานที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จเหรอคะ ท่านรองผอ.นิ่มนวล
ฉันยังกลับไม่ได้เพราะว่าวันนี้ฉันเป็นเวรนะคะ ฉันต้องนอนค้าง แล้วก็ว่าจะทำงานไปถึงช่วงเสาร์อาทิตย์เลยค่อยกลับวันอาทิตย์นะคะ
อ๋ออย่างนั้นเองเหรอคะ ช่วยไม่ได้นะคะที่วันนี้ฉันก็เป็นเวรเหมือนกันนะคะ ฉันต้องนอนเวรเหมือนกัน ก็เลยอยู่เย็นขนาดนี้ไงล่ะคะ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนก็เป็นเวรด้วยกันสินะคะ ใช่ไหมคะ
อ๋อจริงเหรอคะนี่เป็นเวรคุณเหรอคะ บังเอิญจังเลยนะ ที่เป็นเวรวันเดียวกันกับฉันน่ะ ฉันใจเต้นรัว ไม่นึกเลยว่าคุณครูที่เป็นเวรวันเดียวกับฉันเนี่ย ก็คือมัทุศร ฉันพยายามไม่มองหน้าเธอเพราะฉันรู้สึกหน้าร้อนเผาตอนที่ฉันนึกถึงรูปภาพของเราในอดีต มัทุศรทำเป็นไม่สนใจฉัน และเธอบอกว่าถ้าฉันอยากจะไปพักห้องเดียวกับเธอก็ได้ถ้าฉันกลัวผี ฉันทำเป็นเชิดแล้วก็ไม่สนใจ ฉันบอกว่าฉันจะนอนที่ห้องพักของฉันเอง ฉันสามารถนอนบนโซฟาในห้องได้ ฉันไม่เดือดร้อนถ้าไม่มีเตียง
คุณควรจะไปนอนที่ห้องพักของอาจารย์นะคะ ใกล้ๆบริเวณห้องของยามรักษาการมันจะปลอดภัยกว่า และอีกอย่างหนึ่งเย็นๆดึกๆที่โรงเรียนเนี้ย คือว่าเรื่องเล่าลี้ลับน่ากลัวในโรงเรียนมีอยู่เยอะนะคะ และเขาก็ว่าจะมีผีสางออกอาละวาดดึกๆด้วย คุณไม่กลัวหรือไงคะ โรงเรียนเราก็เป็นโรงเรียนเก่าที่มีอายุเป็นร้อยปี ดึกๆก็มืดแล้วก็เงียบมาก แถมยังอันตรายมากด้วย และคุณก็เป็นผู้หญิงตัวคนเดียวในโรงเรียนเนี้ย คุณไม่กลัวหรอคะที่จะนอนคนเดียว คุณมาพักห้องเดียวกับฉันก็ได้นะ ที่ชั้นล่างมันจะปลอดภัยกว่า ใกล้ๆกับสระว่ายน้ำนะคะ
ฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดียวในโรงเรียนนี้ซะหน่อย ก็คุณบอกเองว่าคุณเป็นครูเวรด้วยอ่ะ เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนนี้ก็มีผู้หญิงสองคน แล้วก็มียาม แล้วก็มีแม่บ้านที่เขาเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ฉันนอนได้ ฉันนอนชั้นบนที่ห้องพักฉันได้ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่กลัวหรอก ผีสางอะไรไม่มีจริงซะหน่อย นี่อย่ามาพูดให้ฉันกลัวไปหน่อยเลย ถ้าคุณกลัวคุณก็ไปนอนใกล้ๆห้องยามจะได้หมดเรื่องนะคะ
คุณแน่ใจเหรอคะว่าคุณจะนอนได้ ตึกของคุณน่ะตึกสามใช่ไหม ได้ยินว่าเคยมีเด็กกระโดดลงมาเสียชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าฆ่าตัวตายอ่ะ คุณแน่ใจเหรอ ดึกๆอ่ะเขาว่ามีคนเห็นนะ
นี่คุณหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณจะมาพูดหลอกผีให้ฉันกลัวทำไมอ่ะ ฉันโมโหจริงแล้วฉันก็อยากจะเดินผ่านเธอไป แต่มัทุสรก็ยิ้มให้ฉันเหมือนเธอจะแกล้ง เธอรู้สินะเธอคงจำได้ ใช่แล้วแหละฉันเป็นคนที่กลัวผีมากเลยตั้งแต่ก่อน ฉันกลัวผีจริงๆ แล้วเธอก็ทำให้ฉันกลัว ยีบ้าดิ ฉันทำไงกับเธอดีนะ และเย็นนั้นที่ฉันทำงานอยู่ดึก ตึกสามที่ฉันอยู่มันก็มืดมากและบรรยากาศมันก็หลอนซะด้วย ฉันไม่ได้อะฉันรีบหอบข้าวของลงมาแถวล็อกเกอร์ แล้วฉันก็เลี้ยวไปยังแถวแถวตึกที่ยามอยู่ เพื่อที่จะขอนอนห้องข้างๆนั้น แต่ว่าฉันไม่นอนรวมกับเยนน่าหรอก ฉันขอให้เขาเปิดอีกห้องนึงให้ฉัน เพื่อที่จะนอนอยู่ข้างๆห้องที่มัทุสรพักเป็นครูเวร ฉันนอนไม่ค่อยจะหลับสักเท่าไหร่ เพราะว่ายายมัทุสรมันทำให้ฉันกลัว และเช้าวันต่อมาซึ่งเป็นวันเสาร์ ฉันเดินออกมาเก็บของที่ล็อกเกอร์พอดี เพราะว่าฉันจะอาบน้ำซะหน่อย แถวแถวห้องน้ำที่สระว่ายน้ำ เพราะว่าห้องน้ำแถวนี้มันสะอาด แล้วก็ปลอดคน แต่ว่าตอนที่ฉันเดินไป ฉันก็ได้ยินเสียงน้ำ ใครคนหนึ่งก็ขึ้นมาจากสระและนั่งอยู่ริมขอบสระว่ายน้ำของโรงเรียน ฉันเห็นอาจารย์สอนวิชาพละ มัทุสร ว่ายไปเก็บแว่นตาแล้วก็มานั่งริมสระในชุดว่ายน้ำกีฬาของเธอ เธอคงจะหัดว่ายน้ำเอาไว้ เพราะว่าต้องสอนเด็กๆในวิชาระบำใต้น้ำที่ทางโรงเรียนของเราเปิดให้เป็นพิเศษสินะ เพราะเธอจะเอาการระบำใต้น้ำของเด็กๆเป็นกิจกรรมในวันงานเทศกาลด้วย ฉันหยุดอยู่ตรงนั้นแล้วก็เห็นมัทุสรและเห็นรูปร่างของเธอที่เพิ่งขึ้นมาจากสระในชุดว่ายน้ำ ฉันมองหยดน้ำที่เปียกปอนไปตามเนื้อตัวของเธอ และทำให้ฉันนึกถึงผู้หญิงที่ฉันเคยรู้จักสมัยก่อนนั้น ฉันใจเต้น แต่ฉันก็ทำเป็นมองไปทางอื่น ฉันจะเดินหนีแล้ว แต่ว่ามัทุสรก็ทักฉัน
มาอาบน้ำเหรอคะ รองผอ.นิ่มนวล เมื่อคืนหลับสบายดีหรือเปล่า เจอผีหลอกหรือเปล่าคะ
นี่เธอไม่ต้องมาพูดเยาะเย้ยฉันเลยนะ
ก็ฉันได้ยินนี่คะว่าคุณย้ายลงมานอนห้องข้างล่างเพราะคุณกลัวตึกสามเนี่ย ไม่จริงเหรอคะ เมื่อวานน่ะยามเขาเห็นนะคะว่าคุณหอบเสื้อผ้าลงมาดึกๆ คุณมานอนใกล้ฉันในห้องข้างๆใช่ไหมล่ะคะเพราะคุณกลัว
เงียบปากไปเลย ที่ฉันลงมาเนี่ย ฉันไม่ได้กลัวผีหรอก ฉันก็แค่มันสะดวกมากกว่าที่ฉันจะออกไปซื้อของที่เซเว่นเมื่อเมื่อคืนน่ะ ฉันก็เลยย้ายลงมานอนข้างล่างเท่านั้นเอง เพราะว่าดึกๆอ่ะ ฉันกลัวว่าลิฟต์มันจะเสีย ฉันก็เลยไม่อยากอยู่ตึกสาม เพราะว่าตึกสามมาลิฟต์มันใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉันกลัวว่าเขาจะตัดไฟก็เท่านั้น ฉันก็เลยลงมาข้างล่างเพราะมันปลอดภัยกว่า
เป็นครูเวรที่กลัวผีอย่างเงี้ย ถ้าเด็กๆรู้มันจะน่าอายเอานะคะ ท่านรองผอ
นี่เธอไม่ต้องมาพูดเลยนะ ฉันจะไปอาบน้ำแล้ว อย่างนี้นี่มันกวนประสาทฉันจริงๆเลย ยีแมทุสอนฉันจะผลักเธอให้ตกสระไปจริงๆ แต่ว่าในตอนนั้นฉันก็ยังสงสัยอยู่นะ ว่าใครอะที่เป็นคนเอาภาพของเราสองคน แอบมาไว้ในเอกสารที่ห้องประชุมวันนั้น คนที่คิดจะทำร้ายแล้วก็เปิดโปงฉัน ให้เห็นถึงอดีตอะ มันจะใช่มัทุสรหรือว่าอาจารย์คนไหนกันนะ ที่ทำเรื่องแบบนี้อย่าให้ฉันจับได้ก็แล้วกัน